อ่ะ ก็มาดี
สวัสดีครับ เอาเนาะเพิ่งเจอเองไม่รู้คุยอะไรโอเคโอเค
แบบช่วยช่วยช่วยมาละ
ได้ได้ได้ไปเลย
โอเคมา
ขำๆไป
พี่ป้องครับมามาเพจมานี้วันนี้มาร่วมงานยังอะไรครับพี่
ครับ ก็เป็นวิลล่าที่พัทยานะครับแบบว่ามี
ลุยเลย ครับ
หกสิบแปด ยูนิตมั้งแล้วก็ทำแบบ พรีเมียมเอาตรงคือไฮโซนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ถ้าใครมีกำลังซื้อหรือแบบชอบบ้านริมทะเลอะไรเงี้ยก็ลองมาดูโครงการนี้ได้ครับ
ครับ เท่าที่ดูเป็นไงบ้างอลังการขนาดไหนพี่ป้อง
ก็ไฮโซเต็มเหนียวเลย
เออ
<laughs> ก็แต่ก็อยากได้เป็นคนชอบทะเลอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเขาเรียกว่าอะไรความฝันของหลายๆคนคือการมีบ้านริมทะเลไว้อยู่พักผ่อนตอนแก่อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยครับก็ ก็ถือว่าเป็นเซตไม่เป็นเป้าหมายในชีวิตก็ได้เราจะได้มีแรงกำลังใจในการทำงานเพราะว่าบ้านริมทะเลฟังแล้วมันก็ ฟังเมื่อไหร่มันก็ฟินนะแบบโอ้โหบ้านริมทะเลอะไร
อ่า
พี่ก้องสนใจสักหลัง
สัก
<laughs> สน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 ต้องดูกำลังเงินตัวเองด้วยครับผมก็เยอะก็เป็นหนึ่งในความฝันเหมือนกันว่าเอออยากมีบ้านริมทะเลสักหลังหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
แต่มันก็มีหลายไทป์หลายหลายแบบใช่ไหม
ใช่ เราก็ดูใช่ไหมไม่ต้องอาจจะไฮโซมากหรือเอาแบบเออที่เราชอบอะไรเงี้ยครับเออ
อืมได้ครับพี่ป้องฝากละโครงการนี้หน่อยพี่
ครับใครสนใจก็แวะมาได้โครงการนี้นะครับ PRISM Pattaya Jomtien นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า อยู่พัทยาเมืองที่เราไปประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ครับ
เรียกว่าอะไรใครฝันอยากมีบ้านริมทะเลริมหาดก็ลองไปดูกันได้ครับ
ได้เลยครับพี่ป้องล่าสุดทวิตเตอร์โดนปลอม
ฮะ อ๋ออ๋อ
โดน <laughs> ยังไงบ้างพี่เนี่ยเออ
จริงๆก็ชิดก็เจอบ่อยนะครับมีทั้ง Twitter ไอ
เออ
จี หรือ Facebook สารพัดอะไรเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างเป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่แบบคือไม่ได้ไม่ได้โดนปลอมแบบหนักหน่วงอย่างเห็นเพื่อนๆนักแสดงหลายคนโดนแบบไปหลอกเงินชาวบ้านเขาหรือไป หลอกผู้หญิงอะไรเงี้ยซื้อเรายังดีที่แบบเออไม่ได้ไม่ได้มีเคสอะไรแบบนั้นแล้วก็ไม่อยากให้เกิดนะครับอย่างที่บอกอย่างที่
เออ
ถ้าใครตาม ไอ จี หรือหรือ Twitter ก็จะจะดูเป็นชื่อผมคนเดียวนะถ้าชื่ออื่นผมไม่ไม่ไม่มีเล่นนะครับยังไงก็ตามป้อง ณวัฒน์อย่างเดียว
แต่อย่างล่าสุดคือที่แอดไปหาน้องคนนั้นอะมันก็คือเป็นชื่อเราใช่ไหมมันปลอมเหมือนไหม
ก็ สมัยนี้มันก็ทำกันได้เนาะอะไรเงี้ยคือแต่น้องเขาทวิตก็ดูไม่ได้ซีเรียสอะไรมากไงผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่พี่นะเว้ยอะไรเงี้ยขำๆไปเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าทุกคนฉลาดแหละรู้แหละว่าอันไหนปลอมอันไหนปลอมนี่คนดูกันเก่งครับ
เออ ครับแต่คำพูดแม่งเหมือนจะเป็นแบบว่าต่างประเทศนะ <laughs> มันมาดูเหมือน translate อะใช่ปะ
เหมือนเอา Google ตัดแปะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่บอกตอนนี้ผมว่าทุกคนแบบรู้รู้เล่นโซเชียลกันหน่อยทั้งวันดูกันทั้งวันรู้อยู่แล้วว่าไอเนี้ยปลอมอันเนี้ยจริงอะไรเงี้ยครับก็ ก็ไม่ต้องห่วงเยอะทุกคนเก่งอยู่แล้วฮะ
แต่อย่างพี่ป้องเคยเจอแบบว่ามีเขายินแบบว่าเขามาปรึกษาพี่ป้องไหมแบบเฮ้ยพี่ป้องหนูโดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็จะมีส่วนใหญ่ที่น้องๆหรือที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามจะแคปให้ดูพี่อันนี้ปลอมมันพี่นะพี่อันนี้ปลอมพี่นะเดี๋ยวช่วย report พี่เนี่ยก็ทุกคนก็ดูแบบแต่ที่ผมบอกทุกคนฉลาดอ่ะรู้หมดแล้วว่าว่า ว่าใครปลอมใครไม่จริงอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าสมัยนี้อย่าไปหลอกกันเลยเพราะหลอกกันยากครับมีอะไรคุยกันตรงๆดีกว่า
อืมก็คือยืนยันว่าเรามีอันเดียวไม่มีอย่ามาปลอมกันเลย
ผมมีอันเดียวครับก็ Facebook อันนึง ไอ จี อันนึงแล้วก็ Twitter อันนึงถ้าเป็นอันอื่นชื่อแปลกๆอะไรเงี้ยมีเลขห้อยท้ายหรือว่าอะไรแปลกๆก็ อย่าไปเชื่อหรือดูดีๆก่อนอะไรเงี้ยครับ
แต่พี่ป้องแบบว่าซีเรียสหรือเครียดไหมแบบว่าอาจจะเจอแบบที่มันร้ายแรงกว่านี้ไงเพราะว่าเขาค่อนข้างพี่โดนบ่อย
หวังว่าจะไม่เจออย่างที่บอกที่ผ่านมามันยังไม่มีอะไรรุนแรงมากก็ยังพอพอ
เออ
โชคดีมั้งไม่รู้อะไรเงี้ยครับก็อย่าให้เจอเลยละกันแล้วก็อย่างที่บอกนะต้องระวังโลกโซเชียลมันก็ใช่ไหมมันก็ไม่ได้เหมือนโลกความเป็นจริงเราต้องระวังนิดนึง
ฝากบอกมือปลอมหน่อยไอคนที่มันชอบปลอมหน่อย
ไอ้คนที่ปลอมหนูถึงไอ้ call center เหรออะไรทั้งหลายแหละก็
เอออะไรอะไรต่างๆเออ
ทำหากินอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยไปหลอกคนได้เงินมาเราก็ไม่มีความสุขหรอกอะไรเงี้ยครับแล้วก็บางทีคนที่เราไปหลอกอะไรเงี้ยอาจจะมีผลกระทบหรือมีอะไรที่เขาแบบ เขาไปฆ่าตัวตายทำไงอะไรเงี้ยคือมันมันมันมีผลรุนแรงกว่าที่คิดมันบาปมากๆอย่าไปทำเลยครับ
อืมอืมอ่ะโอเคพี่พี่ป้องเอาอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่างอย่างล่าสุดก็อ่ะเห็นอยู่กับหมาหมูอยู่กับหมาหมูอยู่กับหมาบ่อยอยู่กับหลานอยู่กับอะไรอย่างเงี้ย
โอเค มีเหรอ มีเหรอ เรื่องอะไรวะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เออเออตอนนี้ก็คือใช้ชีวิต
คือบ้านผมมันจะเป็นแบบบ้านผมตรงนี้บ้านแม่ตรงนี้บ้านพี่สาวตรงนี้คือมัน
อย่างนี้แล้ว
คนละหลังก็จริงเนี่ยมันเดินถึงกันหมดเพราะนั้นผมก็จะไม่ค่อยเหงาเบื่อเบื่อก็เดินมาเล่นกับหลานบางทีหลานก็มาเล่นหมาคือมันก็ ก็ยังดีที่ไม่ได้แบบว่าทรงแบบอยู่คอนโดคนเดียวอยู่บ้านคนเดียวเหงาๆอะไรเงี้ยก็ผมชอบชอบอยู่แบบนี้เป็นครอบครัวใหญ่ๆครับ
ครับปีใหม่คิดเขาดาวมีแผนยังเหงาไหมเหงาไหม
ปีนี้ยังไม่ plan เลยครับถ้าคิดบอกอาจจะไปหาที่ดำน้ำเงียบๆอะไรเงี้ยเอาเวรแล้วของใครวะเนี่ย
อ๋อ ได้
โอเค
ไปจะไปแล้วนะอ่ะ
ได้ใสๆวันนี้ขอบคุณทุกคนครับ
สาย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 อ่ะโอเคได้ครับพี่ป้อง ไปเลยไปเลยได้เลย
เออไม่มีอะไรไม่ไม่ไม่มีประเด็นเว้ย
ได้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนพี่ป้องทีหนึ่งไม่มีแค่นี้แหละเอาเรื่องปลอมไปจีได้แล้ว เอาพี่ป้องกล้องกล้องผมเนี่ยหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
โอเคครับอันนี้นะตึก ครับ อันนี้หลายรอบแล้วนะ
เป็นภาระป่ะ
ถูกข่าวนะหลายรอบแล้วนะ อ่านี่นะโอเค อืม
ทุกข่าวมึงหลายทีแล้วนะทุกข่าวนะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคได้
ขอให้